สวัสดีครับทุกคน วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moz Ice Style Channel วันนี้เราจะพาไปเที่ยวน้ำตกฉัตรวาริน อำเภอสุไหงปาดี พร้อมแล้วไปดูกันเลย แล้วเราก็ต้องเดินขึ้นไปข้างบนอีก นี่คือที่ทำการของอุทยาน แต่ว่าตอนนี้ร้างแล้ว ไม่มีเจ้าหน้าที่มาดูแลที่นี่ ตอนนี้ก็ต้องใช้เวลานิดนึงเพื่อเดินขึ้นไปข้างบน โอเค เดี๋ยวไปเจอกันข้างบน ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกฉัตรวารินนะฮะ เดินมาประมาณสักพักหนึ่งไม่ถึง5นาที แต่ว่าเหนื่อยมาก เพราะว่ามันเป็นเนิน วันนี้มีนักท่องเที่ยวเยอะประมาณนึงเลย ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กวัยรุ่นในพื้นที่ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอข้างบนกันดีกว่าเนาะทางมันก็จะลำบากนิดนึง เพราะว่าไม่ได้สะดวกมากเท่าไหร่ แต่ว่า ก็ยังโอเคอยู่ นี่คือบรรยากาศของน้ำตกฉัตรวารินนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนู่น ข้างบนนู่นแถวๆนู้นข้างบนเลย เราจะขึ้นไปข้างบนนู้น เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน ขึ้นไงวะ โอเคนี่มุมสูง ของตรงที่เราเล่นอยู่ แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนด้วย ขึ้นไปข้างบน คือน้ำตกที่นี่เนี่ยมันจะ มีเป็นชั้นๆชั้นๆชั้นๆไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วแต่ว่าเราจะอยากเล่นตรงไหน มันก็จะมีตั้งแต่ชั้นแรกๆเลยก็คือ ตั้งแต่ ตรงทางขึ้นเลย ทางขึ้นที่เรามาที่มีร้านขายของเยอะๆนะครับ และไอเนี้ยน่าจะเป็น น่าจะชั้นที่2หรือชั้นที่3ไม่แน่ใจ แต่ว่ามันจะเป็น step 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 ขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ทุกคนก็ลองมาเที่ยว ที่นี่กันดู น่าจะสนุก ถ้ามาเป็นครอบครัวหรือมาเป็นกลุ่มเพื่อนหรือ อะไรก็ได้ โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนว่าจะสวยขนาดไหน ข้างบนนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างบนแล้ว ก็นี่คือบรรยากาศ โดยรอบ ก็มี คนมาเล่นน้ำตกเยอะมาก บางที่เราก็ไม่สามารถเข้าไปถ่ายได้เลย เพราะว่าคนนั่งอยู่เยอะมาก ก็มีเด็กๆวัยรุ่นมากันเต็มเลยนะครับ ก็มีมาตั้งแคมปิ้งกัน มา hang out กันอยู่ที่น้ำตก ยิ่งเสาร์อาทิตย์นี่คือ เยอะมากๆ นี่คือที่ที่ยังว่างอยู่ คือแบบว่าคนยังไม่ได้มาตรงนี้ เพราะว่าจุดอื่นๆ ตรงที่เล่นน้ำตกเนี่ยคือเต็มแล้ว คือเต็มไปหมด เหลือแต่ที่ตรงนี้ คือเราเดินลงมาจาก ตรงบันได ถ้าคุณจะเห็นในวิดีโอนะฮะ มันก็อยู่ใกล้ๆกันเลยกับบันได เราก็เลยได้ที่ที่ตรงนี้ น้ำใสมาก ใสมากๆเลย ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกฉัตรวารินนะครับ จังหวัด นราธิวาส สุไหงปาดี เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปตรง โขดหิน มันจะลำบากนิดนึง ถ้าเรามาเล่นน้ำตก อันนี้น้ำตกเล็กๆ โอเค เย็นมากเลย โอเค เดี๋ยวไปเจอกัน น้ำใสมากที่นี่ แล้วก็อุดมสมบูรณ์มากๆ เพราะว่า น้ำตกที่นี่เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่ เพราะว่า จะส่วนใหญ่มาก ส่วนใหญ่ๆ ชอบไหมน้ำตกที่นี่
ชอบ
ชอบขนาดไหน
ชอบสุดเลย
น้ำเย็นไหม
เย้
เด็กๆชอบมากเลย ถ้าได้มา น้ำตก โอเคโบกมือบ๊ายบายหน่อยเร็ว บ๊ายบาย <laughs> อ๋อ มีหิน ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย นี่จะเห็นตราสัญลักษณ์นะฮะ คงนานแล้วล่ะ เพราะว่าหลุดลอกออกไปแล้ว ติดกับข้างทางพอดี โอเคครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ กับช่อง Moz Ice Style Channel วันนี้ขอไปก่อน และเดี๋ยวเจอกันทริปหน้า โอเค บ๊ายบาย มีความร้างแต่ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ เพราะว่าคนพลุกพล่าน ที่นี่น้ำตก คนเยอะมาก ตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้ว